แดดอ่อนๆตอนแลงๆ ห้าโมงยังแล้วเด้ บางทีมื้อนี้หั่นหล้าน้อยสิไปก้านเขียดก่อน อากาศได้ดี มื้อใดคันร้อนหั้นนะ มันจะออกหลาย เมนูสีเขียว เมนูผักอย่างเดียวเลย ออมแล้ว ออมผักขี้เหล็กแล้วก็ยังเอาผักใส่อีก บ่ธรรมดา เมนูผักล้วนๆเลยวันนี้ นี่ สบายดีทุกคน สบายดีพี่ๆทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าช่องเองหล้าน้อยสาวลาว ตอนนี้หล้าน้อยอยู่ที่สวนผัก เพราะว่าจะมาเก็บผักไปเฮ็ดอ่อมขี้เหล็กกิน เอฟ ซี มื้อนี้หันกินอาหาร อาหารแข็งเลยมื้อนี้นะ เพราะว่าอ่อมขี้เหล็กพุ่นเด้ หล้าน้อยเก็บตั้งแต่มื้อวานนี้ มื้อวานมื้อซืนบ่ต้มไว้ สิมาเฮ็ดอ่อมกินใส่หนังแซ่บๆ นี่มาเก็บผักแมงลักหรือว่าผักนางตู้หั่นแหละ งามแฮงอีหลี ผักนางตู้ เก็บไปใส่หลายๆ อ่อมขี้เหล็กนี่ใส่ผักหลายแซ่บ เฮาสิใส่สามชนิดเลย คันมีผักคาดก็สิเบิ่งผักคาดตื่ม เลาะเบิ่งก่อน แต่ว่าแนมเข้ามานี่ก็บ่ค่อยเห็นปานใด เพิ่นเริ่มเบิดแล้วนะ เฮาเก็บไปใส่อันเอาะหอยตอนนั้นก็ได้ นี่ ใส่ผักนางตู้แล้วก็ผักบัว แล้วก็ผักคาด เขาบ่มีผักคาดก็เอาผักนางเลิศใส่ ผักคาดกับผักนางเลิศนี่เพิ่นจะหืนเอาใส่แล้วมันจะแซ่บนะ ตัดความมันนั่นนะ นี่ หลายแล้วพี่ซี เดี๋ยวหล้าน้อยพาทัวร์เลาะเบิ่งสวนผักของเฮาว่ามีหยังแหน่ นี่ก็คือผักนางตู้ ต่อไปเลย ป้าหมากเผ็ดกำลังงาม กำลังเริ่มเป็น พริกขี้หนู อ๋อบ่แม่น หมากเผ็ดขี้หนูแล้วแม่นอีกต้นหนึ่ง ต้นน้อยๆก็ว่าเป็นหมากพี่ซีเอ้ย เบิ่งบ่มีกระเบื้อ ต้นน้อยๆก็ว่าเป็นหมาก เบิ่งน้อยๆให้เป็นดอกเอาแท้เอาวะ ต้นนี้ เอ้ย มักเล่นละน้อยยังบ่แดงปานนี้ แดงน้อยหนึ่งมื้อนั้นแล้วก็ยังเขียวเบิดเลย นี่ตัวนี้เริ่มบัวแล้วสิได้กินแล้วตัวนี้ ว้าหน่วยใหญ่แฮงอะลี ว้าหน่วยบักใหญ่เลย นะ บ่เห็นสัก เอ้ยหน่วยบักใหญ่ พูดงามขนาดเลย เป็นแบบว่า อันนั้นขนาดสูงขนาด นี่ มะละกอ เราจะใส่ผักนางตูแล้วก็ใส่หัวผักบัว นี่ หอมบัว หอมบัวตัวนี้เขาจะหลีเอา ตัวนี้ให้เป็นหอมบัวใหญ่แนวใหญ่ หอมบัวแบงแมนตัวละน้อยปลูกอยู่พุ่น ตัวนี้ล่ะแม่นแม่เพิ่นปลูกบรรยากาศเริ่มจะแดดบดละ แดดอ่อนๆตอนแรงๆ หาโมงยังแล้วเด้บางทีเมื่อนี้หันน้อยจะไปก้านเขียดก่อน อากาศได้ดี เมื่อใดคันฮ้อนหั่นนะ มันจะออกหลายนี่ ตัวนี้เขาจะรีเอาเดี๋ยวจะไปเอาตัวนั้นเขาจะลกเอาเป็นต่อเลย งามมาก ป้าต่อใหญ่ขนาด ตัวนี้จะเป็นผักบัวแบงนี่ มีสองนานแต่ว่าเขากินสิเบิดแล้วตัวนี้ นานนี่แม่นเขาจะลกเอาแบบนี้เลย นี่ ใส่หลายแซ่บหลายนะก็เอาไปน้ำไม้อยู่เฮือน นี่คือผักของเรา ไปรอว่าหมักถั่วพอนี่ก็เริ่มเป็นดอกแล้วเด้ เริ่มสิได้เก็บหมากแล้วเด้นี่ หลายขนาดเลย ฮ่าบักเล่นละน้อยเงานี่ ธรรมดาเลย เป็นให้เป็นวะเนาะอุ่นต้นหมอกใหญ่ ผักสวนครัว ตอนนี้แม่นเฮาก็เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้ว เอฟ ซี นี่ ได้ผักมาบักหลายเลย มาเตรียมเครื่องเรียม มาเตรียมเครื่องเริ่มเฮ็ดเมนูอ่อมขี้เหล็กของเฮากันเลย เมนูมื้อนี้หันเป็นเมนูอันกินสำหรับวันพระเด้อ เอฟ ซี มื้อนี้วันศีล บ่ได้กินอันเป็ดกินไก่กินปลาอีหยัง กินอ่อมขี้เหล็กเก็บอันมาข้างเฮือน นี่ผัก <laughs> ผักบักหลายเลย อ่อมใส่หนังควาย แม่เพิ่นซื้อหนังอันไว้สองโลละน้อยจัดใส่บักหลายนี่ หนังบักหลายเลย ขี้เหล็กก็คือมีแต่สองก้อนน้อยนี่แหละ ช่วงนี้หันก็คือหายากแน่เพราะว่าเพิ่นนานโป่งแน่แล้วก็คนมาหาหลาย บางหนึ่งหันก็เห็นอันเพิ่นมาหา พอดีโป่งขึ้นมาหน่อยนึงแล้วน้อยก็ไปเก็บเอาเมื่อวานนี้ เดี๋ยวสิมาตำข้าวเบื่อก่อนซะ ใส่ข้าวเบื่อหลายๆค่อยแซ่บ เมนูวันพระ <laughs> กินแบบนี้แหละเมนูวันพระ คันบ่มีขี้เหล็กมื้อหน้าก็เก็บผักมาซุป ซุปผัก เราจะใส่หมักเผ็ดแห้ง ใส่หมักเผ็ดแห้งกับหัวผักบัว หอมแดง เป็นหวัดสามมื้อแล้ว เอฟ ซี แล้วเนาะยังบ่เซาบัดนี้ สืบอันขี้มูกตืดๆอยู่ ตำข้าวเบื่อได้ประมาณหนึ่งเราจะเอาขี้เหล็กลงไปตำนำกันเลย นี่ สองก้อน ยวกๆเข้ากัน ตำให้เนื้อขี้เหล็กกับข้าวเบื่อเข้ากัน ลองสูตรนี้เบิ่ง บางทีอันแซ่บมูนละเอียดดี แต่ละเทื่อละน้อยอัน มีแต่ว่าเอาขี้เหล็กลงไปอันต้มเลยไปคั่วเลยนำกันเลยอยู่ในหม้อเลยบ่เคยตำจักเทื่อ สูตรนี้ครั้งแรก เอาข้าวเบื่อกับอันขี้เหล็กมาตำเข้ากัน เตรียมข้างหม้อ นี่ อ่อมขี้เหล็กของเราก็คือจะใส่น้ำยานางขุ่นๆแบบนี้เลย ละน้อยคั่นอย่างดี ยานางลงไปต้มกัน ตามอันนี้แหละพอดีก็สิเอาลงเลย อ่อมขี้เหล็ก ขออนุญาตเด้อ เอฟ ซี คืออย่างน้อ <laughs> เป็นตาแซ่บอยู่ได เอาลงไปเลย มีข้าวเบื่อต้องได้มันคนไปอย่างนี้ ญาติเพิ่นติด เหนียวขนาดเลย ขี้เหล็กกับอัน ข้าวเบื่อตำเอากันนี่ ใส่ได้ ขี้เหล็กหายากช่วงนี้ เขี่ยเอาเบิดเลย อึ๊บ ต่อมาเราจะมาซอยหนัง ของเราก็คือ ยังซอยบ่แล้วเทื่อนี่ ว้าเดี๋ยวน้อยใส่หลายขนาด อ่าพอดีสองมัดเราใส่ หนังสองมัดพุ่นนะ ใส่หลายเอาแท้เอาวะ ซอยตอนน้อยๆซะ บ่แน่ใจว่าหนังควายหรือหนังวัวแต่ว่าตอนน้อยๆบางๆนั่นแหละคันหนังควายน่าจะตอนใหญ่ๆ นี่ ตอนน้อยๆบางๆซะ ใส่แต่ละเทื่อหันหนังหันสิเบิดก่อนขี้เหล็ก เทื่อนี้เราก็จัดแบบหลายๆให้ขี้เหล็กเบิดก่อนหนังเบิ่งดูบ่มีจักเทื่อดอก ว่าสิใส่หนังน้อยหนังหลายหนังก็เบิดก่อนคือเก่า เวลากินน่ะพากันคุยหาแต่หนังเด้ ใส่สองมัดนี่ก็ยังสิพากันคุยอยู่บ่ ป้า ขึ้นอ้วตัวพอดีข้าวเหนียวกำลังขึ้นอาย สุกแล้วก็คุยข้าวเหนียวร้อนๆเลยแหละ ใส่หนังลงไปเลย มาวันนี้เราก็สิมาปรุง สูตรของเราก็มีแต่แป้งนัวกับปลาแดกเท่านี้แหละ บ่ได้ใส่อิหยังหลาย สูตรแซ่บๆแล้วแม่นแป้งนัวใส่หลายแซ่บหลาย ตามด้วยปลาแดก คนอัวตัวเลยเนาะ ตอนนี้มันคนหน่อยๆหนึ่ง ย่านข้าวเบื่อติดก้น ฮอดขั้นตอนใส่ผักลงไปแล้ว ว้าว ตาแซ่บแท้ เมนูสีเขียว เมนูผักอย่างเดียวเลย อ่อมแล้ว อ่อมผักขี้เหล็กแล้วก็ยังเอาผักใส่อีก บ่ธรรมดา เมนูผักล้วนๆเลยวันนี้ นี่ มีหนังอันงัวตัดหน่อยหนึ่ง ป้าแขนอันตั้นเป็นตาแซ่บขนาด ป้าตาแซ่บบ่ เอฟ ซี นี่ ข้าวเหนียวร้อนๆมาคุย ว้ายมีแต่หนังล้วนๆเลย ว้าว น่าอร่อยจังเลย
กินจ้า
นี่ พี เอฟ ซี ตอนนี้ออมขี้เหล็กเฮากันแล้วแล้วมาเด้อกินข้าวนำกันมื้อนี้ละน้อยกินข้าวไวเพราะว่าข้าวสวยบ่ได้กิน ตั้งใจสิเฮ็ดออมขี้เหล็กกินแต่เว็นนี่ พอดีข้าวก็สุก ป้านี่ พี เอฟ ซี
ร้านหนึ่งยังนะ
ข้าวเย็น เฮาลืมจกข้าวเย็นใส่กันเลยหนึ่งอีกสองรอบ
ถ้าไปอยากพันป่า
ตัวนี้เป็นข้าวมา
หลาก็อยากพันป่าสำหรับอยู่สวนกับกระหอม
ป่าวันศีลมื้อนี้นะ
นั่นแหละ
ว่าสิแกงอันว่าสิแกงปลาคอนำมื้อนี้แต่ว่าเออขึ้นไปขึ้นมาวันศีล
เอ้า เดี๋ยวว่าว่ายังตกใจเว้ยลืมข้าวกัน
วันศีลนี้พากันกินอัน
เจ้าของอยู่ตรงไกล
ออมผัก นี่ เอฟ ซี
นี่นะซุปผักใส่มะเขือแซ่บแซ่บ
อืม
ร้านดี กินเจ
ออมแต่
วันนี้กินเจ
ออมแต่ขี้เหล็กก็แซ่บ อืม ต้มอันนั้นโพด ต้มขี้เหล็กอันนั้นโพดจนว่าบ่มีรสชาติขม ต้มจืดอะนะ
ก็ชอบกินบ่อยาก
เขาเอามาต้มตืมอีกนะ
บ่อยากตอนนั่งแต่ว่าอยากตอนผักบัวมาตอนผักบัวก็ชอบกิน
อืม อร่อย
นี่พวกบัวมันพวกแม่ที่แม่เราหายเขาไม่กินโตเขาเอามาเลย เขามีอยู่เพื่อนเลือกป้าเขาซักกินหัวป้า
ใส่หนังตั้งมาสองมัดพุ่นเนี่ย ว้าว งัวเป็นอีไล่ซนกัน
เดี๋ยวผู้สาว
ว้า
แบบมากนี่
บ่ได้ซอยหมดครับ
คันดอกมันให้เสียเดี๋ยวบ้านเรา
อืม ก็จะพากันไปเก็บผักแกงขม มาอั่นแกงปลาคอ ปลาคอใหญ่ที่ไปซื้อมานั่น เห็นราคาปลาคอโลหนึ่งแสนห้า พี เอฟ ซี พวกปานนั้น อยากกันขึ้นอยากดูดหนองเลยเอามาขายช่วงนี้
ว่าจะดูเสาร์อาทิตย์
น้องได้ จากสียังพอบ่
บ่ ในที่ในที่ไหนเขาจะมาเด่น
ข้าวแรงละน้อยก็คือจะแล้วเลยกินออมกินเหล็กแล้วเมื่อกี้ พี เอฟ ซี เดี๋ยวละน้อยจะพา พี เอฟ ซี มาอัปเดตหน้าบ้านของเฮาว่าเป็นแนวใด ขี้ฝุ่นหลายแฮง พี เอฟ ซี เบิ่งหุ่นเล็ดรถแล่นหน่อยนึงนะคุณ หน้าบ้านกับบักหลายขี้ฝุ่นอันข้างบ้านอีกกับป่านนั่น ก็คือเฮายังพอได้ตั้งเสาเทือยังยังแบบเป็นคือเก่าคือมื้อนั่นแหละเพราะว่ายังหามือดีบ่ได้ พี เอฟ ซี แล้วน้อยเบิ่งตำราอยู่ปึ้มอันนั้นก็คือเพิ่นเพิ่นว่าวันจันทร์ วันจันทร์กับวันพุธเหลือนั่นก็บ่โอเคปานใดมื้อดีก็คือภายในอาทิตย์หนึ่งก็คือจะมีสองมื้อวันจันทร์กับวันพุธ พี เอฟ ซี น่าจะได้ตั้งประมาณวันพุธนี่แหละถามพ่อเพิ่นก่อนว่าเพิ่นว่างบ่เพราะว่าช่วงนี้พ่อเพิ่นก็ไปเวียกเนาะ มื้อดีก็มีส่ำนั้นเราก็สิได้หาตั้งแต่ มื้อวันนั้นนั่นแหละวันจันทร์กับวันพุธ พี เอฟ ซี นี่ ยังเหมือนเดิม เสาก็ยังเรียนไร้ซ่าอยู่นี่แหละ มีแต่ว่าคันได้ตั้งเสาแล้วก็สิง่ายขึ้นไปแน่แหละเพราะว่าพ่อเพิ่นก็สิเริ่มก่อเริ่มหยัง จั่งใดก็สิได้ไปซื้อดิน ดินบล็อกหรือดินจียังบ่รู้ว่าสิเอาตัวใด พี เอฟ ซี แผนของเราก็คืออยากได้ดินจีแต่ว่าราคาเพิ่นหั้นแพงกว่าดินบล็อก พี เอฟ ซี ก้อนหนึ่งน่ะเกือบซ้ำๆกันเลยเราก็ต้องได้ใช้หลายก้อนแฮง พี เอฟ ซี ถ้าติดตามเบิ่งว่าสิได้ดินจีหรือดินบล็อกคันว่า แพงแท้ๆเราก็สิเอาดินอันจีหั้น แบบว่ามาก่อแต่คานบ่เพิ่นเอิ้นน่ะแล้วบัดนั้นก็ค่อยเอาดินบล็อกก่อผ่านกำแพงข้างๆฝาเรือนว่าซั่นซะ แบบถ้าติดตาม เอฟ ซี ว่าเราสิได้อิหยังมา ตอนนี้ก็คือยังเสายังเรียนอยู่ยังหามือตั้งเสาบ่ได้เทื่อ ตอนนั้นก็สิอัปเดตไปแต่ละขั้นตอนตอนนี้ก็คือยังเป็นแบบนี้ สิชวนพ่อตั้งวันวันหน้าวันพุธลองเบิ่งเพราะว่าเป็นมื้อดี หาตั้งคันสมมุติว่าตั้งก็ต้องได้หาคนมาเบิ่งนำหาสร้างแท้ๆหั้นน่ะมาตั้งตั้งไปทางใดอิหยังอิหยัง แล้วก็สิได้หารถอ่ารถเครนบ่ เพิ่นมายกขึ้นให้เพราะว่าเสานี่ก็ถือว่าหนักเด้เนาะ พ่อผู้เดียวก็คือสิบ่ร่อนคันมื้อวันเสาร์วันอาทิตย์หั้นก็สิได้อยู่เพราะว่าอ้ายช่วยอ้ายสวัสดิ์เพิ่นว่างแต่เสาร์อาทิตย์มื้อสิตั้งเสาก็เป็นมื้อเข้าการแน่ก็เลยว่าบ่ว่าง พี เอฟ ซี จังใดก็ถ้าติดตามเด้อสำหรับคลิปนี้ละน้อยก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว เอฟ ซี ใครมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเด้อขอบใจพี่ เอฟ ซี ทุกคนที่รับชมจนจบคลิปและบ่กดข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันในคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย